ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจผู้ที่ครอบครองทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็คือราชาโจรสลัดโกโรเจอร์คำเตือนที่เขาพูดไว้ก่อนตายทำให้ผู้คนมุ่งสู่ท้องทะเล
สมบัติของฉัน ถ้าอยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลยฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
โลกได้เข้าสู่ยุคสมัยของโจรสลัดแล้ว
อะไรเป็นเกาะ เราสู่พีไทยแลนด์นะครับ เรามาดูเกาะลอยตรงนี้นะ
ครับ ดูถังขยะกันนะทุกคน
มันต้องซูมจากถังขยะด้วยนะเนี่ย ไม่ถ่ายเกาะเลยเหรอ คือเกาะลอยเนี่ยเราเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้วเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อน
ช่องลงช่องไหน
ฮะ
ลงช่องไหน
แคนตาลีแอนเนีย เป็นไรครับ เมาเรือมาครับ ขออภัยที่ไม่ถ่ายตอนนั่งเรือมาอยู่ ถ้าเห็นนี่คงแบบจะเมาแล้วจะอ้วกมาก นั่นคือแผ่นดินใหญ่นะ เห็นไหมเห็นไหม มันมีเรือบังไว้อยู่ เข้าสู่ เกาะสีชังกับรายการ PID Application ไม่ถ่ายอะคุณ วันนี้แบบ มารีวิวเกาะสีชังแบบรวดเร็ว ไปตัดต่อเนี่ย จะให้มันคลิปเหลือแค่ 15 นาทีพอไหม ฮึบ สงบนะฮะเนี่ย
นะครับ ได้ออกกำลังกายนะครับ
ได้เดินออกกำลังกายอย่างเงี้ย รู้สึกไม่ต้องใช้ เงินใช้รถ พูดไม่เป็นอะไรนะ คลิปนี้ถ่ายวันที่ 3 มิถุนายน 2566 เราอาจจะลงในเดือนตุลาคมก็ได้นะคุณ ถึงที่พักของพวกเราแล้ว โอ้ นี่มีสระน้ำด้วย ครับสระน้ำเนี่ย มีเจลล้างมือด้วยคุณ ห้องถูกและดี
มีผีแน่นอน
ปึ๊บ <laughs> มาดูวิวนะครับ วิวนี่สิ ห้องถูกและดีมากเลย
มีผีแน่นอน
ถูกและดีมีผีแน่นอนอะไรเนี่ย
<laughs> เปิดไฟห้องน้ำดิคุณ แล้วไฟนั่นอ่ะ ไฟไปผ้าขนหนูอยู่ไหนอะ ข้างนอกเหรอม่วนๆนะ ง่วง แดงๆนี่เราก็อยู่กันที่ร้านลับ ลับมากๆ
นี่เป็นบะหมี่น้ำใสนะฮะ
ผมได้ต้มยำ เราบอกไม่เผ็ดนี่หว่า ขึ้นมาแล้วคุณ เสียงอะไรเนี่ย นี่ต้องสงบหน่อยนะครับเพราะเป็นศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ เป็นศาลเลยนะ ตรงนี้เป็นที่แก้ปีชงนะ นี่นะครับต้องจุดตรงตามที่เขาบอกเลย ข้างล่างนั้นก็มี อีก4จุด มาตรงนี้เป็นจุดที่5คือแม่นาค โอเคครับไอ้สองตัวนั้นทำอะไรนะเดี๋ยวบ้างมาตอนนั้นอ่ะ <laughs> คลิปนี้ออกจะแนวแบบ น่าเบื่อไปหน่อย บอกถ่ายทำไม <laughs> เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะไปเป็นชมวิวใช่ไหม ครับ ปกติพูดนี้ต้องถ่ายหน้าตัวเองนะแต่ไม่ถ่าย เอาละครับ
กลับไปกันเถอะ
ตอนนี้ครับเรามาถึงช่องอะไรเขาขาดฮะช่องอะไรอิสริยาพรเขาขาด สวยงามมากเลยนะ คลิปนี้ไม่สนุกเท่าไหร่นะฮะดูสิมีแจ็คด้วยสเปโร่ แคปชั่นไปอ่านเองนะฮะ เฮ้ยมันไปไกลเลยนะคุณไปดูไหม ครับ วันนี้นะต้องมาที่นี่ <laughs> ทำไมอ่านคุณ
ลงไปไหม
ลงไปกัน
ลงไปกันนะครับทุกคนนี่
สะพาน
ASMR นะฮะ
ไม่ลงมา ผมถ่ายอยู่นะคุณ ตามนะดูดไปจำได้ว่าเคยมาเกาะล่าสุดก็เมื่อตอนไปเข้าค่ายใช่ไหม ถ่ายคลิปเกาะ ใช่
สวยมากเลยครับ เหนื่อยมาก
ทำแบบถ่ายคลิปไปชม
เกาะสิงคโปร์ไง
<laughs> สิ่งที่ที่สุดคือสิ่งที่สุด ที่สุดคือก็ได้ไปเดเบ คราวนี้ เราไปได้ แล้วก็คลื่นมันซัดแรงมาก ตรงนั้นคลื่นอาจจะมาสูงถึงตรงนี้ก็ได้เพราะเห็นขยะไหม ถ้าว่าเราลงไปอ่ะ มันจะลื่น
มันจะแตกเลย
เราจะเห็นนะครับว่ามันจะมีทางไปตรงนู้นด้วยจะไปถึงเลยไหม
ร้อนมากครับ
จะต้องรีบไปกันนะครับว่าช่วงนี้มันร้อนมาก
ไปทางนู้นไหม
อะไรนะ
ทางนู้นไหม
ไม่น่าไปได้นะ
งั้นเราไปกันฮะ สวยมากเลยนะฮะ น้ำยังใสอยู่เลยครับเนี่ย สวยมาก
น่าจะโดดน้ำตรงนี้ไหม เดี๋ยวให้ดูธรรมชาติถ้าอยาก จะมาก็มาดูเอง <laughs> ที่เกาะสีชัง คือผมถ่ายให้แค่นิดเดียวเองนั่นแหละถ้ามีปันๆมาด้วยเนี่ย คงแบบ
แขนคาลีอยู่ไหน
สมัยตายแล้ว
ปีชาเนี่ย <laughs> เอ้ยสไปซ์ XPD นี่ หมานอนเหรอ แล้ววันนี้เราไปดูพระราชวังกันต่อดีกว่าครับ เอาคุณวาร์ปดิ พระที่นั่งมณฑาตุรัตนโรจน์เหรอ เดี๋ยว อ่านไม่ออกเท่าไหร่ พระตำหนัก
นั่นแหละ
พระตำหนักโบราณเนี่ยมันมีแอร์ด้วย คาดกันครับปึ๊บปึ๊บ คาดเลยปึ๊บปึ๊บ ต้องกับ เปิด ถ้าหลักๆด้านที่หนึ่งนะครับ นี่แล้วนครศิลป์ตกที่111พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สถาปนาราชวัง เกาะสีชังนี้พระเจ้าดูแลเธอเจ้าฟ้า สุธา พุทธาดิลก สยามาธิปุ ปรมินทรจุฬาลงกรณ์
เพราะว่าอ่านนี้นะครับทุกคน พระที่นั่งครับ ที่เคยเป็นพระที่นั่ง ตอนนี้เป็น
อะไรกัน อะไรนี่น่าจะเป็นเรือนผ่องสีหรือเปล่า จุดชมวิว คลิปนี้กล้องสั่นหน่อยนะครับ ที่หรือมันสั่นทุกคลิปเนี่ยเป็นพระตำหนักเก่านะครับ มีบ่อน้ำด้วยแต่มันแห้งมาก ฮึบ ทำไมดูแสงดิคุณ นะครับเขาสันนิษฐานว่า นี่คือที่อาบน้ำของพระราชวงศ์ในสมัยพระสถานยังอยู่นะครับ วาร์ปครับ วาร์ปเอา มันเมื่อยมากเลยนะเนี่ย โอ้ย สูงมาก นี่คือต้นเฮ้ยลาวดี คือเราผ่านมาจากเจดีย์นั้นแล้วเลยนะ เป็นจุตรงนี้ ถ้าเดินไปเร็วๆมันจะวิ่งเลย วนวับ
ออกแล้วนี่ ห้ามยกนะฮะทุกคน
เฮ้ยใครมันจะยกได้เนี่ยเฮ้ยใครเขียนเนี่ย
ซาลอยกได้ไง
ถึงสถานที่สุดท้ายวันนี้นะครับนั่นคือหาดถ้ำพังนี่เอง เสียงน้ำเนี่ย อ๋อ เราจะไปกินข้าวกันนะครับเย็นนี้ไปด้วยหนึ่งสองเอ้ยเอามาครับ หนึ่งสองสาม แล้วมาแล้วมาแล้วอะไร
เป็นปลาสามรส
ปลาสามรสนะ เดี๋ยวรอ เป็นไง เดี๋ยวเสียคืน เดี๋ยวใส่ sound effect ให้ ได้ปูแล้วครับ
ปูนะฮะ เข้าตาเลยนะฮะ
อ้าว แค่ไม่มีรถเลยอ่ะ วันนี้ไปดู ชุมชนข้างทางแล้วกันเนาะ อ๋อ ปึ๊บ อันนี้ก็คือช่วงปิดคลิปนะครับเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำข้างล่างกันด้วย ขนเมื่อวานแค่เจอสิ่งลี้ลับด้วยจริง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  คือเมื่อวานอ่ะมีคนอ่ะมาแย่งผ้าห่มแคนด้วยคุณ <laughs> ตอนนั้นน่ะแคนฝันเห็นเพื่อนจาก Twenty Century Boy ด้วยคุณ แล้วเพื่อนมันก็เปลี่ยนเป็นสปริงแท็บ แล้วแกก็ร้องเพลงที่รู้ เพลงอะไรไม่รู้จะไม่ได้ที่มันเอเลี่ยนตัวเขียวอ่ะมันเต้นอ่ะ เอเลี่ยนตัวเขียวนี่มัน ร้องไงนะ
ไปเสิร์ชเอาเองนะ
ฮะ ตึ๊บจะทางอะไรก็ได้นะคุณ
รถนะฮะ อะไร เราปิดคลิปนะทุกคน
มาปิดคลิปตรงนี้เลยครับ แล้วแต่แบบจะเล่น Street Fighter น้ำหน่อยแต่ก็ไม่ทันแล้ว วันนี้ต้องขอ
จบคลิปลงไปเองเลย
ไว้